สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะมุมความสุข จูจะพาเพื่อนๆมาชม ผักวอเตอร์เคสนะคะ วอเตอร์เคสมีประโยชน์มากนะคะ เรามาชมก่อนว่าเราปลูกผักวอเตอร์เคสไว้ทาน นี่ค่ะ ปลูกไว้หกเจ็ดกระถางนะคะ มีประโยชน์ยังไงเดี๋ยวเราไปดูประโยชน์ของวอเตอร์เคสกันนะคะ นี่เลย ปลูกไว้ให้เขาเจอร่มร่มแดดรำไรนะคะ เขาจะชอบ เขาก็จะเจริญงอกงาม ยิ่งตัดยิ่งแตกนะคะ เลี้ยงง่ายตายยากนะคะ วอเตอร์เคส เจริญงอกงามได้ดีค่ะ ไม่ตาย ไม่ตายง่ายนะคะ แค่เราปักชำกิ่งนะคะ แค่ปักชำกิ่งเขาก็ อยู่ได้แล้วค่ะ ขอให้ได้น้ำตลอดนะคะ เลย ชมวอเตอร์เคสกันนะคะ นี่เลยค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ สวยใบเขียวงามเลยค่ะ เราดูแลเขาด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เอ็มร้อย แล้วก็น้ำซาวข้าวนะคะ วอเตอร์เคสเลี้ยงง่ายนะคะเพื่อนๆ เลี้ยงง่ายมากๆ แล้วก็ประโยชน์เยอะ เดี๋ยวเราไปฟังประโยชน์ของวอเตอร์เคสกันนะคะ เพื่อนๆช่องมุมความสุข จูนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ